ลิ้นจี่นะคะ คือผลไม้เมืองเหนือ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมคะครูขี้
แกะเป็นไหมคะจะแกะให้กินนะคะ
เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการกินให้ดูนะคะ
นี่นะคะ แกะแล้วค่ะ
แกะนะคะ
นี่กินค่ะ
อันนี้ใบลิ้นจี่นะคะ
ใครไม่รู้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ
กินก่อนอย่าเพิ่งนะ
และอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะเขาจะว่าปัญญาอ่อน
ครูส่งมาเรียนหรือส่งมา
เดี๋ยวนะ
อ๋อแม่ส่งมาเลย
กินได้ไหม กินได้ไหม
ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
คนละครึ่ง
โอ้ยน้ำ
ขี้เดียจขี้มือ
อ๋อไม่ต้องขี้เดียดค่ะ
มันเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้ว
เผอิญว่าฉันล้างมือมาแล้ว นี่นะคะ
ป้าของแอนนี่
แอนน่าเกลียดเลย
หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเพิ่งยังไม่หมด
อย่าไปกินของมันเด้อแผลที่สองขึ้นมา
ถ่ายอ่านด้วย
อย่ามาถ่ายอาอาตลอด
เดี๋ยวนะยังไม่หมด
อร่อยนะคะกินไหม
ฉันรอกินผลไม้หน้าโรงเรียนดีกว่าค่ะ
แอน ที่เศษออกในข้างล่างเนี่ย อย่างนี้เนี่ย
โอเค โอ้ อ่ะทำอะไรเป็นไหม ที่มันเป็นวิดีโออ่ะ
ลิ้นจี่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 
มีมีไหมดูให้หน่อย
คืออะไร
ทำวิดีโออ่ะ
ทำวิดีโอ
เอารูปมาทำอ่ะ
เอารูปมาท
โอ้ยไม่ใช่ง่ายๆนึง
ง่ายๆนี่
ไม่กู save ไฟล์วิดีโอไม่ได้
อืม
หมดแล้ว หมดแล้ว
ได้เม็ดนะแอนมึงเอาเม็ดไปทิ้งใส่
ำมันกลืนไว้แอนนะ
ในปากค่ะ
ในปาก
แอนแอน
แอน มันกลืนไว้แอน
ภาษาอีสานเขาเรียกอะไร ปักแงว
เอาแมนอยู่ปะ
เนี่ยไม่ใช่หวย
โอเค
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
มันมีมัน
จี
มันมีแบบนึงไงลูกเล็กๆอ่ะเออมีแบบนึงลูกเล็ก
เอออันอันนั้นอันแนวติดนะติดอันเม็ดมันหน่อย
ปากไม่ถึงว่า
เชอรี่สลัด
อ่ะเอาไปเลย ถ่ายแล้วก็หมด
หมดแล้วนะคะคุณกินหมดแล้วค่ะตะกะ
ๆต้องเดินตามว่าเขาทิ้งขยะไหม
พอยังอ่ะ
แดง